สวัสดีครับ กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยและเช่นเดิมเป็นประจำนะครับ ทางช่องของเราก็จะได้นำสาระความรู้ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ที่มีราคาแพง นะครับ มาฝากมาให้ความรู้กันนะครับ ส่วนในคลิปนี้เป็นเหรียญที่มีราคาแพงสูงถึงเหรียญละ สองหมื่น บาทขึ้นเลยนะครับ สองหมื่น บาทอัพต่อหนึ่งเหรียญเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปอยู่นะตอนนี้ ชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปด้วยนะครับจะได้มีความรู้อย่างถูกต้องนะครับจะได้รู้ ว่าแบบไหนมีราคาแบบไหนไม่มีราคานะครับเพราะว่า เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี้นะครับ มีทั้งแบบไม่มีราคาและก็แบบราคาแพงนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญ ชนิดราคายี่สิบห้าสตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ แต่ภาพแรกนี้เป็นแบบปกตินะครับ ถ้าแบบปกตินั้นยังไม่มีราคานะครับ ถ้าแบบปกตินั้นก็จะทำมาจากเนื้อโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับก็จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ถ้าแบบปกตินั้นที่ทำมาจากเนื้อโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้น น้ำหนักของเหรียญจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับถ้าแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญแบบปกติทั่วไปที่ยังสามารถได้พบเจออยู่นะครับ ยังไม่มีราคานะครับถ้าแบบนี้นะครับ ส่วนแบบที่มีราคาแพงเหรียญละ สองหมื่น บาทขึ้นนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรสำหรับเหรียญชนิดราคายี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมแล้วก็บอกรายละเอียดนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ทำมาจากเนื้อทองคำนั่นเองนะครับ ซึ่งได้ค้นพบเจอนะครับในเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับมีอยู่จริงนะครับตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีราคาแพงนะครับถ้าสภาพงดงามนั้น เหรียญละ สองหมื่น บาทขึ้นเลยนะครับ ถ้าสภาพงดงามนะครับ เหรียญละ สองหมื่น บาทขึ้นเลยนะครับ เนื้อ ทองคำนะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเนื้อทองคำนะครับปี ที่เป็นเหรียญชนิดราคายี่สิบห้าสตางค์นะครับน้ำหนักจะจะหนักมากนะครับ จะหนักกว่าเหรียญแบบปกตินะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแปด กรัมนะครับ ก็ มีราคานะครับแล้วก็ เป็นเหรียญที่ ได้พบเจอจริงมีอยู่จริงนะครับตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ